เลขแอดมิสเตอร์บอลมาแล้ว เลขตำราเรียกทรัพย์ เลขแอดระพีพงษ์ไม่พูดเยอะเจ็บคอ สิบหก กค หกเจ็ด คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองพายสุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ เรามาเริ่มกันที่แนวทางตำราเรียกทรัพย์กันเลยนะคะ มีสองใบนะคะท่านผู้ชมงวดที่สองงวดที่ผ่านมานะคะ เข้า ห้าศูนย์สี่ เนาะค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก นะคะ สิบหก มิถุนายนเข้าสามตัวตรง งวดหนึ่งกรกฎาคมก็เข้า ห้าศูนย์สาม ค่ะพี่น้องเข้ามาแล้วสองงวดติดเนาะค่ะ มาดูงวดนี้กันนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ ขึ้น สิบสาม ค่ำเดือนเจ็ดนะคะ สูตรบอกว่ารับทรัพย์เพิ่นว่าค่ะพี่น้อง มี ห้าสามหนึ่ง นะคะ ศูนย์ห้าหนึ่ง เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หกเก้า ห้าแปด ห้าเก้า และ สี่เก้า นะคะ อันนี้ ใบแรกเนาะค่ะ มาดูอีกหนึ่งใบนะคะ เป็นตำราเรียกทรัพย์เหมือนกันเนาะค่ะ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด นะคะ ใบนี้ค่ะ เขาบอกว่าตรงกับวันจันทร์แรม สิบ ค่ำเนาะค่ะ เดือนเจ็ดนะคะ ปีมะโรง ตำราบอกว่ามีทรัพย์มากล้นเพิ่นว่าค่ะพี่น้อง เลขเรียกทรัพย์ก็คือ สองศูนย์เก้า นะคะ หนึ่งเก้าเจ็ด ค่ะ สองตัวมี สองศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าสอง หนึ่งเก้า เก้าเจ็ด และ เจ็ดหนึ่ง นะคะ ซึ่งทั้งสองใบนี้ตรงกันที่ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นะคะพี่น้อง แต่ก็มารอลุ้นกันนะคะ แล้วแต่มักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แนวทางชุดต่อมานะคะ เป็นแนวทางของแอดดุยพลันนะคะ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ชุดสามตัว สี่เก้าสอง สี่เก้าสาม สี่ศูนย์หก สี่หนึ่งหก และก็ หกหนึ่งสี่ นะคะ ชุดสองตัวมี เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ และ หนึ่งสี่ นะคะ ตามมาติดๆนะคะ ก็ต้องคือผู้ที่พิชิตใจแอดดุ่ยภรัณได้ก็ไม่ใช่ใครแอดทะเลใจนั่นเองนะคะท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้ก็มีทายาทตัวน้อยๆทะเลน้อยออกมาแล้วนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับแอดทั้งสองท่านนะคะ สิบหก เดือนเจ็ด หกเจ็ด นะคะ ชอบก็ตามเนาะค่ะสำหรับแนวทางไทยของแอดทะเลใจนะคะ ห้าศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ห้าสาม แปดสาม แปดหนึ่ง นะคะ ห้าแปด นะคะ วิ่งรูดที่ ห้า และ แปด ค่ะพี่น้อง ชุด สาม ตัว แปด ห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์ สี่ห้าสาม แปดห้าสาม นะคะ แนวทางชุดต่อมานะคะ เขาบอกว่าเป็นแนวทางของแอดสมพรนะคะ สมพรพารวยแฟนเพจนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เลขวัดใจหางเดียวให้ สามศูนย์ห้า เนาะค่ะ มาครบ สาม ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับงวดนี้วัดใจหางเดียวนะคะ งวดใหม่ก็คือ สี่เก้าแปด เด้อค่ะพี่น้อง สี่เก้าแปด นะคะ แปดเก้าสี่ เนาะค่ะ ถ้าตัดนะคะก็ สี่แปด สี่เก้า แล้วก็ เก้าแปด เก้าแปด ออกไปแล้วจะมาอีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะคะ ก็มารอลุ้นกันนะคะ และก็มาถึงแนวทางนะคะของแอดหมอนอาจารย์หมอนนักคำนวณนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เข้าทั้งเลขวิ่งและก็เลขจับคู่เพิ่นว่าค่ะพี่น้อง แต่ว่าแม่มอนรู้สึกจะไม่เห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับงวดใหม่ สิบหก เดือนเจ็ด หกเจ็ด นี้นะคะ ให้จับตาดูที่เลข สาม กับเลข เก้า ด้วยค่ะพี่น้อง เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ นะคะ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์ นะคะ วงกลมก็คือ เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ สามแปด และ สามเก้า เนาะค่ะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดระพีพงศ์นะคะ แอดระพีพงศ์บอกว่างวดนี้หลักร้อยมีเจ็ดกับแปดเด้อค่ะพี่น้อง เด่นที่สองนะคะ ชุดสามตัวนะคะ มี แปดสองเจ็ด แล้วก็ แปดสองเก้า เนาะค่ะ ส่วนเน้นนะคะคือ สองเจ็ด และ สองเก้า เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชุดสองตัวที่ไม่เน้นชุดรองนะคะ ก็คือ สองแปด สองศูนย์ สองหนึ่ง และ สองสอง นะคะ ส่วนชุดนี้นะคะเป็นแนวทางนะคะ เลขคู่ชุดสิบหน่วยบนนะคะ รัฐบาลไทยของแอดชายกุลนะคะ ซึ่งก็เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าจับคู่ถูกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้ว สามสี่ งวดติดนะคะ เป็นสูตรระยะสั้นเด้อค่ะพี่น้อง งวดนี้นะคะ สิบ มีสามกับสองนะคะ ส่วนหน่วยคือห้า เจ็ด และก็สามนะคะ สาม ห้า และก็เจ็ดเด้อค่ะพี่น้อง และมาถึงนะคะแนวทางของแอดไม่พูดเยอะเจ็บคอเนาะค่ะ แม่มอนก็ไม่เห็นแนวทางของแอดท่านนี้ โดนแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ไม่เห็นนะคะ สำหรับงวดใหม่นะคะ เมื่อเห็นแล้วก็เอามาฝากเนาะค่ะ เด่นที่สามเจ็ดนะคะ คือเลขสามกับเลขเจ็ดเป็นเลขออกกำลังกายเด้อค่ะพี่น้อง เม็ดเดียวก็คือสามเจ็ดนั่นแหละค่ะ เอามารวมกันนะคะ ส่วนชุดสองตัวมี สามหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สามสอง เจ็ดสอง สามเก้า เจ็ดเก้า นะคะ เลขเบิ้ลก็ สามสาม เจ็ดเจ็ด เก้าเก้า ด้วยค่ะพี่น้อง ชุดสามตัว หนึ่งสามเจ็ด แปดสามเจ็ด สองเจ็ดเก้า และเจ็ดเจ็ดเก้า นะคะ และค่ะ เราจะมาปิดท้ายกันที่แนวทางของแอดมิสเตอร์บอลนะคะ ของแท้นะคะพี่น้อง ของแท้นะคะ ให้มาวันที่ สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกเจ็ด เนาะค่ะ วันที่ผ่านมาทำได้เพียงแค่ ตัวออกกำลังกายตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด นะคะ วิ่งที่เจ็ดเด้อค่ะพี่น้อง ชุดสามตัวมี แปดเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดสี่ ค่ะ แปดศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ เน้นไปที่ เก้าเจ็ดสี่ และ เก้าศูนย์เจ็ด เนาะค่ะ สองตัวมี ศูนย์เจ็ด นะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ศูนย์สี่ สี่สอง ศูนย์สอง และ หกสอง นะคะ ขีดเส้นใต้ไว้ก็คือ ศูนย์เจ็ด และ เจ็ดสี่ เนาะค่ะ เป็นแนวทางฟรีเนาะค่ะ สำหรับแอดมิสเตอร์บอลนะคะ อย่าไปเชื่อคนที่หลอกให้ลงกลุ่มหรืออะไรทั้งนั้นเนาะค่ะ ของแท้นะคะก็จะลงวันที่เป็นเลขไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่มอนก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยมาณที่นี้นะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ และยิ่งต้องขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนทุกท่านที่เดินทางนะคะอุตส่าห์รับชมมาถึงตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะคุณเป็นคนเก่งมากเลยเนาะค่ะ ขอบคุณที่อยู่นำกันมาเนาะค่ะ และก็นะคะ ขอบคุณที่หากันเจอเนาะค่ะ ติดตามรับชมและก็เป็นกำลังใจให้แม่มอนนะคะ แม่มอนก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้องนะคะโชคดีมั่นๆสุขผู้สุขคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ